อ้าว ไม่เราโดดสองคนอีกแล้ว
อะไร ก็นั่นน่ะสิผมถึงได้ถามไงทำไมเมื่อกี้เราโดนกันสองคนอีกแล้ว
เออ
อย่าไปหยอง
ไม่ได้หรอแต่แปลก
นั่นน่ะสิ สงสัยเจมบอกว่าตีเราไม่มีไม่ค่อยไม่มีคนอยากเล่นด้วย
ๆแต่ว่า
มันลงกันบ่อยเกินมันโดดกันบ่อยเกิน
อ่ะคนละฝั่งคนละฝั่ง
เอาเลยคนเนี่ยเอาก่อนเลยเนี่ยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเนี่ยฮะ เอาก่อนเลยเนี่ยฮะเอาก่อนเลยเนี่ย เอาก่อนเลยเนี่ย หืม
ข้างข้างข้างมี
เออ
ข้างในอ่ะมันไม่มีหรอกนะ
ไม่มีปืนก็ใช้หมัดนี่ไงยากอะไร
อันนี้อ่ะมันไม่เข้ามาเข้ามา
โอ้หน้าเรา
มีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้
มันโดดลงไปข้างล่างเมื่อกี้
เดี๋ยวมีคนอยู่ใกล้
รุ่นนี้ไม่ใช้แล้วปืนนะเลยต่อยเอาก็ได้
อย่าเพิ่งออกเลยเพิ่งไป
ตรงนู้นก็มีนะ เอ้าพี่มีคนเหรอ
เออ ช้าครับช้า
ตีมันน่าจะอันนั้นแล้วแหละ มีเนี่ย
ไม่เป็นไร
มีเนี่ยด้วยอะ
โอ้โห
ถ้าพี่อยากเล่นเนี่ยตรงนี้ก็มีนะ
sniper นั่นแหละ
<laughs>
อย่าอย่าไปอย่าไป
นู่นนู่น
อย่าตามพี่มานะอย่าตามพี่มา
โอ้โอ้เยอะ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  เดี๋ยวแป๊บ สองสามตัวแล้วพี่
มีตรงนี้มีตรงนี้มี อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้นะ โอ้ก็เกือบแตก แย่ละมาละ
อยู่ข้างล่าง โอ้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่เป็นไรมันก็ได้คิว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกลับหน้าล็อบบี้ก่อนดิหรือว่ามันไปตั้งค่าอะไรให้เรามันตีอีก
มีเหรอ
ไกลไกลไกล
อันแน่
ยังไง
อันแน่ ลัดคิวตึงๆ <laughs> มาละ ไปช่วยเพื่อนก่อน
กำลังไป เอามาก่อนเอามา
攻撃を受けてる。さよなら。敵をダウンさせる。シールドをリチャージしないと。
ขึ้นมาไหน
เดี๋ยวแป๊บพี่ยังมีคนวิ่งอยู่เลย มันมันมันชุบนะ
ออกมาได้ไหมเอามามามา
เอาไป
少し隠れるわね。
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
แป๊บ ช่วยหน่อย พี่ยังจะปล่อยให้มันออกมายิงผมอีกนะ
เขาเรียกว่าเล่นเขาเรียกว่าเล่น
โอ้
เดินชนมันเนี่ย
นัดเดียวก็ตายแล้วพี่ก็เอาให้มันจบๆไปเถอะ
ได้ไงเขาเรียกว่าให้เพื่อนไงให้เพื่อนคิว
ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โนโนเจอแล้วเจอแล้ว
あっちに敵よ。
ใครวะรู้เลยเหรอ
นี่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 
最大レベルに達したわ。行くべき道は一つね。敵が近い。
โอ้โหไม่ล้มด้วย
โอ้
เอางี้เลยเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวเห็นตอนพี่ลงอะ มันตามพี่ไปหรือเปล่าวะ เออมันตามพี่ไปมันตามพี่ไป
โย โย
救援を。
เพื่อนนายมาช่วยเราก่อนได้ไหม <laughs> ก่อนที่นายจะไปยิงมันซ้ำ
空間転移。シールドが低下。回復させない。
นี่จะเป็น
กลับมาหน่อยได้ไหม
動けない。
แม่งเอ้ย
少し隠れるわね。
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วเอ้าเดี๋ยว
が
ชิบหายแล้วผมโดนไอ้ฟินิช
อะไร
ทุกอย่างเงียบ
残りバナーを手に入れた。過ちを正さなければ。
ยังเหลือซีตี้เหมือนเดิมฮะพี่เอกเมื่อกี้เสียงอะไรหรือเปล่า
ที่ได้ยินอยู่
<laughs>
โอ้ยแม่ง
กี่ตัว
หึ
ครบที่
เห็นตัวเดียว
โอ้สองละ
โอ้อย่าเพิ่งไปไหนเราแอบก่อนแอบก่อน มันไปมันไป
เอ๊ะสองตี้เหรอ
เย่เย่เย่
จังหวะนี้แหละ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนแล้วก็หนี
เอาคู่แหละ
หนีก่อน
นี่นี่อยู่ผมอยู่ผม
อย่าไปอย่าไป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 
ก็ก็เออ
一度標的。
เครื่องบินมานี่วนไปวนมาหลายรอบมากเลยเดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็บิน
คือเกมอะไรเนี่ย
助けてくれてありがとう。
ให้มา
เดี๋ยวก่อนก่อน
โน่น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 
ล้อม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 
ผมเลยอะสิเคเบิลพี่เนี่ย
เข้าหัวดูดิ
キルリーダーを倒して。
งง
อย่าเล่นกับเคเบิล
งง ไอตัววิ่งมางงเลย
ที่กูโดนไหลดีอ่ะ
จะขึ้นมาช่วยไอแบบทำ
อย่าเล่นกับเคเบิล
damage ให้เพื่อนเนี่ยอืม
標的を発見。銃を向けられてる。逃げて。
นั่นนั่นนั่น โอ้ไม่เข้าเกือบโดน
อ่ะเพื่อนยิงใครล้มอ่ะ
โอ้ไม่โดน เนี่ย อยู่ชั้นสอง
โอ้ยชั้นสาม
พอแตก
シールドをリチャージ中。
เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
รอก่อนก็ได้ เออเราได้เปรียบยังไงก็ยืนวง
アークスターを投げる。全員がリングに入ってない。マップを使いやがれ。敵のシールドを割ったぜ。
ไปทางนู้นป่ะไปมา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 ตามมาตามมา
พี่ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
攻撃が来た。何発か食らっちまった。
ทุกคนผมมาแล้วรอผมด้วย อีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน เอ้า ใครอ๋อเพื่อนยิงเหรอเดี๋ยวว่าพี่ยิง
เพื่อนเพื่อน
เห็นไหม
เฮียชนะได้ไงวะ
เราชุบ เราชุบกันมาสามสี่รอบ
Apex
มาชนะเกมสุดท้าย โคตรบ้าเลย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชุบแล้วชุบ ชุบแล้วชุบอีกชุบแล้วชุบอีก
อืม เออ
โอ้ยโคตรหา